สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำวิธีการนะครับ หากลืมรหัสผ่านนะครับ Facebook นะครับ บางท่านก็ ใช้ใหม่เลยนะฮะป้อนรหัสผ่านหรือป้อนรหัสผ่านเก่าไม่สำเร็จ หรือว่า ลืมรหัสผ่านนะครับ เราจะทำยังไงนะครับ บางท่านก็สมัครเฟซใหม่นะครับ เอาจริงๆแล้วไม่ต้องสมัครใหม่ก็ได้นะครับ โอเคนะครับ เข้าไปที่ Facebook กันเลยครับ ขออภัยนะ อาจจะเป็นหวัดอยู่นะครับนิดนึง ถ้าเป็นรหัสผ่านลองกดดูนะครับปุ๊บรหัสผ่านนะครับ ก็มันเซฟให้เรียบร้อยแล้วแต่ ไม่รองรับนะครับลองดูฮะ กด เข้าสู่ระบบนะครับปุ๊บ ขอไปนะ เข้าสู่ระบบนะครับ รหัสผ่าน คุณไม่ถูกต้อง กด ไม่ใช่ตัวนี้เนาะโอเค นะครับ ทีนี้เราก็มาคลิกเนี่ยลืมรหัสผ่านนะครับ คลิกที่ลืมรหัสผ่าน กรอกเบอร์โทรศัพท์ใส่ครับ กรอกเบอร์โทรศัพท์ใส่นะครับเดี๋ยวผมจะเบอร์ไว้นะครับ โอเคตามนี้นะครับใส่ปุ๊บ แล้วก็มากด ดำเนินการต่อครับ มาที่ดำเนินการต่อครับ รอข้อความนะครับถ้าข้อความส่งมาก็สามารถใช้ได้เลยนะครับแต่ว่าอันนี้คือมาจากเครื่องเก่าเลยนะครับ กรอกครับ ปึ๊บ โอเคนะฮะพอกรอกเสร็จปุ๊บนะครับให้เรากดดำเนินการต่อครับ ปึ๊บ พิมพ์รหัสผ่านใหม่ครับ พิมพ์รหัสผ่านใหม่ เราจะเอาอะไรก็ได้นะครับ G G G ประมาณนี้ครับแล้วก็1 2 3 4อะไรประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผม กดลางๆไว้ก็แล้วกันนะครับ กดดำเนินการต่อครับ จำรหัสผ่านของคุณนะครับ ให้กดตกลงครับ ถ้าจำได้นะครับเราต้อง แคปหน้าจอไว้ก็ได้นะครับ แคปหน้าจอนะครับแคปหน้าจอไว้อันนี้ผมพอจำได้นะครับ พอจำได้บ้างโอเคนะฮะก็เข้าสู่ระบบได้ตามปกตินะครับ เราสามารถเข้า หน้าบัญชีของ กรได้ตามปกตินะครับ นะอาจจะมืดมืดนิดนึงเครื่องค้างครับ <laughs> โอ้โห มาแล้วครับนะฮะนี่ครับเข้าบัญชีได้แล้วนะครับนี่ ครับ นี่ครับ ก็สามารถใช้ได้แล้วครับ โอเคครับถ้าชอบนะฮะอย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Poppy IT Channel นะครับขอบคุณที่ให้การรับชมสวัสดีครับ